สวนของเราก็ยังมีจุดจุด ถ่ายรูปจุดเป็นจุดแลนด์มาร์คของสวนก็ว่าได้คือไอ้ กังหันกังหันเนเธอร์แลนด์ที่เขานิยมกันสร้างที่สวนไหนก็เห็นเขาสร้างกันตอนแรกเราก็สร้างขึ้นมาก็เพื่อเป็นความสวยงามของสวนให้เขามาถ่ายรูปเล่นอะไรเล่น แต่ปรากฏว่าเราทำไปได้สักระยะหนึ่งเราสังเกตที่กังหันเขาจะหมุน อ่ามันถ้าช่วงฤดูหนาวกังหันเราก็จะหมุนมามามาทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กังหันเราก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาอันนั้นน่ะบ่งบอกให้ให้รู้ว่าเราควรจะเตรียมป้องกันพวกโรคแมลงได้ได้แล้วว่า ช่วงนั้นอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาเรียกว่าช่วงช่วงต่อช่วงต่อช่วงนี้ช่วงสำคัญที่ทั้งโรคแมลงจะจะเข้ามาสวนโดยเฉพาะเพลี้ยไฟนี้เป็นตัวอันตรายมากสำหรับองุ่น ก็ได้กลับกลายเป็นผลดีว่าสร้างขึ้นมาแล้วได้ประโยชน์สองสองอย่าง หนึ่งความสวยงามสองเป็นประโยชน์เกี่ยวกับสวนเรื่องการควบคุมพวกโรคแมลงได้ได้ไปในตัว ก็โชคดีของเราไป